สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีบางซีนก่อนครับผม
สวัสดีครับ
ก็ จริงๆจริงๆถามอย่างนี้ก่อนว่าโดยปกติ อิสลามเขาไม่ยกมือไหว้เนี่ยหรอ
ก็ถ้าเป็นอิสลามด้วยกันก็จะ
อ่า
จับมือสลาม
อ๋ออิสลามเขาเรียกอะไรนะสลามเป็นกุ้ม
ครับ สลามสลามอาสลามอะลัยกุม
อ๋อ เอาโอเค
ครับ
<laughs> ผมบังเอิญว่าผมไม่ใช่อิสลาม
ครับ
นะครับ เอ่อวันนี้มาอยู่ผมมาที่มวกเหล็กนะฮะเป็นรอยต่อของ อำเภอปากช่องนะ เอ่อตรงเนี้ยเป็น เป็นฟาร์มแพะใช่ไหม
ครับความแพ้ปลอดโรคปลอดโรค
ฟาร์มแพะ ปลอดโรคนะก็ก็เป็นของบาง บาง
เมืองซีนเมืองซีน
บางซีน
ครับ
<laughs> เพิ่งมารู้จักก็เลยไม่คุ้น ผมถามอย่างนี้อ่า
ครับ
รู้จักกับกลุ่มพรรคใหม่มานานหรือยัง
ก็ หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้ว
ครับครับ
นะครับ <coughs> แล้วก็รู้จักเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นหรือด่านนักรบด่านเถื่อนไหม
รู้จักครับ
รู้จักมานานยัง
อ๋อเป็นปีแล้วครับดูบ่อย
ดูบ่อย
ครับ
ที่ดูเพราะอะไรชอบหรือว่ายังไง
อ๋อผมว่ามันเป็นความความกล้าบ้าบิ่นที่ <laughs> ที่ที่ที่กล้างัดนะฮะกล้างัดกล้างัดกล้าแซะ
เออ ก็ธรรมดาพวกผม
ครับ
นะครับไปได้ทุกที่ที่ประชาชนเดือดร้อนวันนี้จะต้องต้องถามอ่า
ครับ ครับ
ทั้งต้องถามบางก่อนว่า ไอ้ที่ร้องขอให้ผมลงมาเนี่ยซึ่งพรรคใหม่จริงๆอะร้องไปหากลุ่มพรรคใหม่
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้ว่าผมนะครับในฐานะเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นก็
ครับ
จับไม้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะเดินหน้าให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติต่อประชาชน
ครับ ครับ
เอ่ออย่างเป็นธรรม
ครับผม
และก็การบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะครับอันนี้เพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด
ครับผม
นะครับพอเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
อ่าแล้วทีนี้ปัญหาที่ บางเนี่ย ร้องขอความช่วยเหลือไปหากลุ่มพวกเราเนี้ย
ครับ
มีความเดือดร้อนยังไง
คือผมมีอยู่สองเรื่อง
ครับ
ที่เป็นคดีถึงโรงพักแล้ว
ครับ
อ่าผสมเอาแพะส่งไปผสมเทียม แล้วพอแพะเราท้องแล้วถูกแอบขายให้มือมีมือดีแอบขายไปทั้งที่รู้ตัวคนขายรู้ตัวคนครอบครองอยู่ปัจจุบันแต่
อ่า อ่า ครับ
ตำรวจก็ยังนิ่ง
อ่า
แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็มีนักการเมืองท้องถิ่น
อ่า
สีคิ้วมาเอาแพะผมไปสิบแม่
อ่าไม่ ยังไม่ต้องเอ่ยยังไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ่าใช่อ่าเอาไปสิบแม่แล้วก็ไม่จ่ายตังค์มาห้าหกเดือนแล้วก็ตามทวงตามอะไรก็เงียบหายปิดบล็อกมือถือมือถือ
<laughs> อ่า อ่า อ่า
พอแจ้งตำรวจก็ยังเงียบอยู่
อ่า
แล้วก็มาทราบอีกทีว่าไอ้ใบแจ้งความของเราเนี่ย ซึ่งประชาชนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เลยว่า ถ้าเขาระบุว่าจะสอบสวนดำเนิน การต่อไปเมื่อโดยไม่ระบุเลขคดีให้เราเนี่ยมันเป็นการที่ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าเราปล่อยนิ่งแล้วมันก็จะจบอายุความ ลอยตามน้ำลอยตามลมไป
รู้ข้อมูลนี้จากไหน
รู้จัก รู้จากพี่แหละครับแล้วก็รู้จักพรรคใหม่นี่แหละครับอะไรที่ที่ประชาชนยังไม่รู้บางทีไปแจ้งความเราก็อุตส่าห์เลี่ยงแล้วว่าไม่ใช้คำว่า มาแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานเราบอกเราจะดำเนินคดีถึงที่สุดแต่สุดท้ายแล้วในท้ายของเขาเขาก็บอกจะจะเรียกมาสอบสวนต่อโดยไม่ระบุเลขคดีเนี่ยมันน็อกตรงนี้ครับ
หนึ่งเลขคดีไม่ตัดเลขคดีให้บังเขานะครับทีนี้มันกลายเป็นปัญหาว่าไอ้คนโกง
ครับ ครับ
อ่าเอาเอาง่ายว่าไอ้คนยักยอกทรัพย์เขาเนี่ยแพะก็ถือว่าเป็นทรัพย์
ครับ ครับ
อย่างหนึ่งเพราะว่ามันตีเป็นมูลค่าได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เอ่อส่วนนักการเมืองท้องถิ่นนี่ เอาเอาง่ายๆว่าไอ้ที่ที่เอาไปทีแรกนะกี่แม่นะเป็นแพะตัวตัวเมียใช่ไหม
แพะท้องแต่แม่พันธุ์ที่ผสมผสมเทียมแล้วท้องแล้วสิบแม่กับพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัว
ถ้าคิดมูลค่าตัวหนึ่งขนาดที่มันท้องอ่ะตัวหนึ่งราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นถึงสองหมื่นสอง
สองหมื่นถึงสองหมื่นสอง
ครับผม
แล้วแล้วรวมแล้วกี่ตัวนะ
สิบเอ็ดตัวทั้งพ่อพันธุ์ก็สองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่าบาท
ครับ
แล้วแล้วได้ได้มาสักสัก เท่าไหร่เงินที่ได้จากเขามาได้ได้บ้างไหม
ยังไม่ได้สักบาทเลย
แพะเขาก็เอาไป
ใช่เขาก็ไป
แล้วทีนี้พอทวงถามแล้วเขาเอามาคืนไหม
ก็ทวงถามเองเขาก็ผัดนู่นผัดนี่แล้วผลสุดท้ายก็ต้องให้ผู้ใหญ่ ทวงไปเขาเอามาคืนสี่ตัวแล้วเสร็จแล้วก็เงียบหายปิดบล็อกมือถือบล็อกอะไรใครติดต่อไม่ได้เลย
อ่า
ก็เลยยังค้างอยู่เจ็ด
ค้างอยู่เจ็ด
ครับผม
มันจะค้างเป็นตัวไหมล่ะบัง
ผมว่ามันคงไปเอาไปขายกินแล้วแหละ
<laughs> ไม่ใช่มันอบแพะแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> อันนี้นักการเมืองท้องถิ่นนะจริงๆแล้วคุณภาพของนักการเมืองเนี่ย
ครับ
จริงๆล่ะนะผมไม่เห็นด้วยกับการที่คุณมาตอนที่มาหาเสียงได้คะแนนเสียงจากเขา
ใช่
นะครับสุด
ก็ก่อนหน้านี้เขาก็ยังไปงานศพงานอะไรไปนั่งเสนอหน้าถ่ายรูปสร้างภาพว่าเออเขาช่วยเหลือประชาชนไปบริจาคน้ำบริจาควัคซีนบริจาคหน้ากาก
อืม อืมนายใหญ่ใจโตว่างั้นเถอะ
แต่ แต่เบื้องหลังก็พอเช็คไปเช็คมาเขาทำหลายจังหวัดนะครับชัยภูมิลพบุรีเนี่ยเจอกันหลายรายแล้วก็เขาก็ตามมาขึ้นโรงพักแล้วก็ตามมาเอาคืน
อ่า
ครับ
ตามมาที่ไอ้มวกเหล็กนี่นะ
ตามไปที่บ้านบ้านของเขาอยู่สีคิ้ว
อ๋อ
ตามไปบ้านแล้วก็ไปเจอพ่อเขาพ่อเขาก็โทรตามเขามาแต่เที่ยวนี้มันโทรตามอะไรไม่ได้เลยหลบหาย
ปิดหายไปเลย
ครับเพราะว่าน่าจะไหลตัวมากกว่าเที่ยวอื่น
เออ
ครับ
อันนี้มันเป็นนักการเมืองที่อ่าคือพอเป็นนักการเมืองแล้วก็เที่ยวเดินสายโกงชาวบ้านตะพื้นตะพืออย่างเงี้ยเนี่ย
ก็เขาอาจจะสร้างภาพว่าเขารับเหมางานเขา
อืม
บริจาคนู่นบริจาคนี่สร้างภาพว่าเออน่าเชื่อถือ
อ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้นี่นะครับ พี่น้องครับผมเห็น ประจำวันของบังแล้วผม ที่ผมต้องลงมาเพราะว่าบังส่งส่งประจำวันให้ผมดูนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ลงไว้ เออลงไว้เป็นหลักฐาน นะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็ไปแจ้งความไว้นะครับตามเอ่อ ตั้งแต่วันที่นะครับวันที่สาม
กุมภา
กุมภาพันธ์หกห้านะครับ ก็ ประจำวันข้อที่เท่าไหร่เนี่ย บันทึกการสอบสวนอ๋ออันนี้บันทึกการสอบสวน เออแล้วประจำวันข้อนี้อยู่ไหน
ประจำวันเขาเขียนแล้วผมไม่ได้ถ่ายมา
เอ้ามันต้องถ่ายดิ
ผม อ่า
อันนี้บันทึกการสอบสวนเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยก็ยังขนาดเอ่อบันทึกการสอบสวนร้อยตำรวจเอกสุนทรนะครับภูตะวัน ก็ยังยังบอกว่าแล้วนะฮะข้อสุดท้ายของเขา ร้อยตำรวจเอกสุนทรภูตะวันรองสารวัตรสอบสวนนะครับได้ทำการ ได้รับคำร้องทุกข์ไว้ แล้วจะได้ดำเนินการสอบสวนต่อไปจะสอบอีกนานแค่ไหนล่ะพ่อ นะครับคดีเนี้ยมันเป็นคดี ยักยอกทรัพย์ นะครับมันมีอายุ ความแค่เท่าไหร่อ่ะต้องฟ้องภายในสามเดือน อ่าภายในสามเดือนเนี่ยภายในเก้าสิบวัน ไม่งั้น ภายในเก้าสิบวันนี้หลังจากที่รู้ตัวผู้กระทำความผิด นะครับจะสอบไปเรื่อยๆให้อายุความมันหมดเหรอ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมต้องลงมาที่มวกเหล็กนี่เพราะว่า สงสารบังเขาเพราะว่าหนึ่งแพะเนี่ยมันเป็นแพะที่ ค่อนข้างมีราคา
ครับ
มันไม่ใช่แพะไทยใช่ไหม
ครับครับ
ตัวหนึ่งก็ คือการผสม ผสมเทียมใช่ไหม
ครับ
เออกว่าจะได้ลูกมาแต่ละตัวเนี่ย แล้วแม่หนึ่งเอาท้องหนึ่งมันออกลูกกี่ตัว
ก็โดยเฉลี่ยแล้วสองตัว
สองตัว
ครับ
ก็เปอร์เซ็นต์รอด
เปอร์เซ็นต์รอดก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ทำไมมันน้อยจังอ่ะบัง
เอ้ยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์รอดเจ็ดสิบ
เออ
สูญเสียสามสิบ
โอ้ยถ้าเลี้ยงแพะแล้วเปอร์เซ็นต์รอดแค่สามสิบนี่เขาหวายหญิงเลยผม
ครับ
แต่แพ้บางกันนั่นแหละแต่แต่เอาละเมื่อเราเห็นประจำวันของเอ่อพนักงานสอบสวนคือลงไว้เป็นหลักฐานเนี่ยผม ผมมองว่านะ เพราะว่าบางโทรหาผม ก่อนที่ผมจะเดินทางมาพอเห็นประจำวันแล้ว พนักงานสอบสวนไม่ได้รับเป็นคดีเดี๋ยวผมกับบังจะเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธร
มวกเหล็ก
มวกเหล็กนะฮะไป
ครับ
ทำไมนี่ก็ขอคุยกับผู้กำกับเลยเห็นไหม
ครับ
เพราะนั้น จริงๆอ่ะ ไอ้ที่นักการเมืองที่ว่านะครับ เอ่อตอนที่คุณอยากได้คะแนนเสียงกับเขาอ่ะ เออคุณพูดดีดูหน้าฉากดูดีไปหมดอ่ะนะครับแต่พอสุดท้ายคุณมาทำกับคนที่ อ่ากาคะแนนให้คุณเนี่ยผมผมมองว่ามัน มันไร้ซึ่งคุณภาพนะเออเพราะนั้นไม่ได้กล่าวหาไม่ได้อะไรทั้งสิ้น เพราะว่า หน้าใหญ่ใจโตเนี่ยเอาแพะของบังเข้าไปตั้งสิบสิบเอ็ดใช่ไหม
ห้าสิบเอ็ด
เออแล้วเป็นแม่พันธุ์ด้วย อ่า ส่วนคุณหมอนะฮะคุณหมอไปร่วมไม้ร่วมมือกับ เอ่อจะเรียกว่ามิจฉาชีพไหมที่ว่ากรณีที่ว่าผ่าตัดเอาแพะไปใส่ในท้องคือเอ่อใส่ในรังไข่เพื่อให้แพะมัน
ครับ เหมือนทำกิฟต์อุบุญ
อ่าเหมือนทำกิ๊บอุ้มบุญสุดท้าย เออมันไม่ไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปนะ ลูกแพะแทนที่จะได้ลูกแพะกลับหายมันทั้งแม่ทั้งลูกเลย <laughs> เอาไปขายที่ไหนอ่ะ นะครับเพราะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถามว่าประเทศไทยมันจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไหม ต้องดูหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่า คุณต้องปกป้อง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่รับแจ้งปุ๊บนี่ก็หมกเม็ด
จริงๆแล้วเพลงมาร์ชก็มันเป็นอะไรที่บังคับอยู่แล้วนะเราอยู่ไหนประชาอุ่นใจทั่วกัน
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ถึงตัวจะตายก็ช่างมันแต่เดี๋ยวนี้หลายๆข่าวมันมันจะกลายเป็นว่าถึงใครจะตายก็ช่างมัน
อันนี้บังคือบังคือมัน เนี่ยสิ่งที่ตำรวจประเทศไทยทำเนี่ยมันค้างอยู่ในใจนะไม่ว่าจะเป็นพุทธหรืออิสลาม
ครับ
<laughs> ทีนี้อย่างนี้แหละเขาว่าบังเขารู้จักพวกเราในเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นเขาก็เลยเห็นว่าพวกเรา อ่ากล้าที่จะพาประชาชนไอ้ที่กล้านี้ไม่ใช่นักลงนักเลงอะฮะ คือเราต้องพาประชาชนไปทวงถามสิทธิ์ของเขา ตามกฎหมายนะครับว่า คนไทยน่ะมันไม่ไม่ควรถูกรังแกอย่างนี้นะครับซื้อขายกันถ้ามีตังค์ค่อยมาซื้อถ้าไม่มีตังค์ก็อย่าเที่ยวเอา เอาของเข้าไปก่อนแล้วก็นัดวันจ่ายพอถึงวันจ่ายปุ๊บปิดเบอร์ปิดเฟซหนี ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่แฟร์สำหรับคนที่เขาลงทุนเพราะฉะนั้นบางเขาเขาเลี้ยงเนี่ยเขาก็ลงทุน ทั้งจะต้องไปหาอาหารสดมาให้ทั้งที่จะต้องไปซื้อหัวอาหารเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นการลงทุน เออถ้าคุณอยากได้ทรัพย์ของคนอื่น โดยใช้วิธีกลโกงแบบนี้แล้วบังเนี่ยเขาไว้ใจ เขาเป็นคนดี เอาไปก่อนแล้วก็จ่ายทีหลัง เอ้า พอตกลงกันอย่างนั้นแล้วทำไมเบี้ยวเขาอะ ถ้ามันหาหาเงินมาจ่ายตามที่ตกลงกับบังเขาไว้ ไม่ได้ก็ให้เอาแพะมาคืนเขาเขาก็ไม่ได้ติดใจ แต่นี่แพะก็ไม่คืน นั้นพาปิดไลน์ปิดเฟซปิดหาเหวอะไรที่มึงใช้อยู่เนี่ยกูว่ามึงพวกมึงไม่แชไม่แฟร์เลยกับบังเขา นะครับ เอาละเมื่อบังเขาร้องขอให้มาโอเคละผมอาจจะเดินทางมาไกลหน่อยเพราะว่ามาจากกรุงเทพเสร็จแล้วก็ต้องบ้านบังเขาอยู่ในเหมือนกับภูเขาใช่ไหม
ครับครับ
เออเพราะฉะนั้น ลำบากแค่ไหนพวกเราก็ต้องมาหาคนที่เดือดร้อนให้ได้ ถ้ามันมีโอกาสนะครับ ก็ เอาว่าต่อไปจะไว้ใจคนง่ายๆอย่างนี้ไหม
ก็มันคงเป็นบทเรียนว่า ถึงเราจะไม่กินเนื้อเสือแต่เราก็อย่าคิดว่าเสือจะไม่กินเนื้อเรา
เออ
นี่แหละครับเพราะไม่งั้นไอ้สิ่งที่เราทำมาแทนที่จะทำมาหากินกลายเป็นทำมาหาแจก
อ่า
ครับ
ไอ้อย่างนี้ผมว่าผมมาหาบังเนี่ยว่าจะเอาไปสักสิบตัวแล้วค่อยจ่ายทีหลังได้ไหม
อ๋อ ผมว่าผม <laughs> ผมเข็ดแล้วครับ
เข็ดแล้ว
<laughs> แล้ว
บังบอกเข็ดแล้ว
ครับ ผมไม่อยากไปตามทวงถามกันชาติหน้าเอาชาตินี้แหละ
เออ ชาตินี้เลยนะ
ครับ
นี่แหละครับคือคนเราอ่ะถ้าพูดแล้วมันไม่เป็นคำพูดอ่ะ คือมันไม่ใช่ลูกผู้ชายน่ะใช่ไหม คือยิ่งเป็นไอ้นักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะครับ หน้าใหญ่ใจโตนะถ่ายลุ่งถ่ายรูปลงพงลงเฟซไปช่วยงานนู้นช่วยงานนี้เป็นถ้าไปงานศพก็ไปเป็นเจ้าภาพประธาน
ใช่ใช่ ครับ
มาชุมเพลิง
ไปนั่งเก้าอี้โซฟา
เออไปนั่งโซฟา มันมันถ้าอย่างนี้โกงแม้กระทั่งแพะบังเขาเนี่ย
ผมว่าจริงๆแล้วเขาไปงานศพบ่อยๆเนี่ยเขาน่าจะสำนึกได้นะว่าเขาเห็นคนตายบ่อยๆเนี่ยว่าไอ้ศพที่เขาไปนั่งอยู่เนี่ย มันเอาอะไรใส่ลงไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นจะมาโกงจะมา เบียดเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
มาละเมิดมาเบียดบังทรัพย์สินกันทำไม
บางบางบางน่าจะอย่างนี้นะ ถ้าคนมันโกงบังไปนี่นะ
ครับ
วันเผาศพมันเนี่ยเอาว่า เอาส้นตีนแพะโยนก็ลงนะมัน
<laughs> ครับ
เผาไปกับมันด้วย ใช่ไหม
ครับ
เอออ่ะโอเคบังเดี๋ยวเอ่อให้บังเดินนำชมแพะที่ว่าแพะบังนี่สวยมากถ้าสมมติว่า คนต้องการเลี้ยงแพะ
ครับ
โฆษณาให้เลย
ครับผม
ไม่ได้คิดค่าโฆษณา
ครับผม
เอ่อแพะของบังเนี่ยสายพันธุ์ไหนราคาอยู่ประมาณตัวเท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าใครสนใจ
ครับ
ติดต่อบัง
ครับ
อ่าบังซีน
ครับ
ได้ที่เบอร์เบอร์อะไร
ศูนย์หกหนึ่งหกห้าหนึ่งสี่สี่เก้าห้า
ย้ำอีกที
ศูนย์หกหนึ่งหกห้าหนึ่งสี่สี่เก้าห้าหรือเข้าไปที่ เพจดุนยาออร์แกนิกฟาร์มฮะชื่อชื่อเพจ
ดุลยา
ดุนยาออร์แกนิกฟาร์ม
อ่าฮะ
ดุนยาจะเป็นชื่อภาษาอาหรับที่แปลว่า โลกแห่งการละเล่นโลกชั่วคราวอย่าไปยึดติด
อ่า
อ่าเนี่ย
โอ้นี่ธรรมะเลยนะเนี่ยบัง
จ
<laughs> เอ๊ะ
มันเป็นอะไรที่ว่าเรามาอยู่ชั่วคราวเหมือนมาพัก
อืม
เสร็จแล้วเราก็ไปเราเอาอะไรติดกลับไปไม่ได้นอกจากความดีความชั่ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเห็นชื่อฟาร์มทุกครั้งเราก็จะคิดว่าเราจะไม่กอบโกยอะไรไปมาก
ชื่อชื่อฟาร์มอะไรนะ
ดุลยาออร์แกนิกฟาร์ม
ดุนยาออร์แกนิกฟาร์ม
อ่าดุลยาเป็นโลกแห่งการละเล่น
อ้าวเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหกห้าหนึ่งสี่สี่เก้าห้า
อ่าโอเค
ครับ
ก็ฝากนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่าแพะที่บังเลี้ยง จริงๆนะ่ะ เห็นที่ต่างประเทศเขาเลี้ยงนะเขาเลี้ยงเลี้ยงในบ้านเลยนะ
ครับครับ
เออเพราะว่าแพะเนี่ยมันอยู่ได้ทุกที่ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วแล้วตัวมันน่ารักด้วย
ครับ
เออแต่อาจจะ แบบอาจจะไอ้นี่เสียงมันร้องหน่อยใช่ไหม
ครับแต่ถ้ามันอิ่มก็ไม่ร้อง
แต่มันอิ่มก็ไม่ร้องแต่พยายามเลี้ยงให้อิ่ม
ครับผม ครับ
ใช่ไหม ถ้าหิวอย่าว่าแต่แพะเลยคนก็ร้อง <laughs> ไปบังเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมตัวแพะหน่อยได้ว่า
ครับผม ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะถามราคาไปเรื่อยๆว่าถ้าตัวประมาณนี้ราคาเท่าไหร่
ครับครับ ครับครับ
เพราะว่าของบังนี่มันมีมันมีทั้งแพะไทยแล้วก็แพะต่างชาติใช่ไหม
อ่ามันจะมีแพะทั้งลูกผสมทั้งเลือดสูงทั้งเลือดร้อยทั้งแพะเลือดนอก
อ่า เปิดประตูเอาสองตัวนั้นเข้ามาดิ
ครับผม
อ่าเปิดไอ้สองตัวนั้นน่ารักอันนั้นพันธุ์ผสม
อันนี้จะเลือดสูงมามามาเข้ามาเร็วมา
อ่าอ่า
มามาเข้ามา
อ่าเข้ามาเด้เข้ามาเด้
มาเข้ามาเข้ามา
อ่าอ๋อ
มามามา
มามา เอาโอ้โหน่ารักน่ารัก
มาจะมาขอนมมาขอนมมาขอนม
อ๋อมาขอนมเหรอเฮ้ยมีนมให้ด้วยเหรอ
แต่ว่า ยังไม่มีนมอ้าวยังไม่มีนมนมไม่ได้เอามามากิน
เออ
ขอก็ออกไป
เอออ๋อก็กินกล้วยด้วยใช่ไหม
มามา อ่า
อ๋อ อ๋อ
เราจะเขาจะกินใบไม้สดจะกินผลไม้
อ่าอ่า แหมตาละห้อยเชียว
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน นู่นนู่นก็ไปนู่นไปเจาะกระสอบอาหารกินแล้วหัวอาหาร
อ๋อ
เขารู้ดี
เป็นอาหารเม็ดใช่ไหมบัง
ครับอาหารเม็ดครับ
โอเค เนี่ยผมว่ามันมันน่ารักนะ ถ้าเลี้ยงแพะนี่ดีกว่าเลี้ยงหมาด้วยนั่นเนี่ยมันก็ตัวโตไม่ไม่เกินหมาเท่าไหร่นี่ถ้าสมมติเล็กๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ เลี้ยงแพะมันดีกว่าเลี้ยงหมาเพราะว่าหมาถ้าหมาตายมันกินไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ถ้าแพะตายกินได้
เอาขี้หมาก็ทำปุ๋ยไม่ได้
อ่า
เอาขี้แพะทำปุ๋ยได้
<laughs> โอเค เออ ถ้าตัวสองตัวนี้ประมาณเออคิดคิดคิดเป็นราคาตัวละเท่าไหร่ในบาง
ตัวนี้ก็ประมาณสองพันตัวนี้จะเลือดสูงหน่อยตัวนี้ก็ประมาณสี่ห้าพัน
เออ ทำไมถึงถึงบอกว่าเลือดสูงเลือดน้อยเลือดต่ำ
เพราะว่าอยู่ที่พ่อพันธุ์เขาอะอย่างถ้าถ้า ถ้าเขาสูงโย่งไม่เตี้ยล่ำมันจะเป็นลูกผสมเป็นแพะเหมือนแพะพื้นเมืองแพะไทยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ราคามันก็จะถูกเหมือนเหมือนวัวบราหมันกับวัวไทยอ่ะ อ่าราคามันจะต่างกัน
อืม อืม
ครับ ส่วนมากเวลาเราจะขายเราก็จะขายเป็นแม่ท้องเวลาคนซื้อไปเนี่ย
อืม
เขาจะได้ไม่ต้องไปหาพ่อพันธุ์ไม่ต้องไปอะไรแล้วก็ไปอีกสามเดือนก็คลอด แต่ถ้าเกิดซื้อแพะหย่านมไปเนี่ยสองสามเดือนต้องไปเลี้ยงปีกว่าต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แล้วถ้าเกิดมันเป็นหมันขึ้นมาเสียเวลาอีก
อ่า เออใช่
ใช่ไหมฮะมันต้องไปลุ้นอีก
โอเคโอ้โหเนี่ยมันมัน พูดถึงเลี้ยงในบ้านสบายๆเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าขี้มันมูลมูลมันก็จะประมาณนี้
เนี่ยเนี่ยนะฮะเป็นเม็ดอัดเม็ดเรียบร้อยแล้วครับพระเจ้าอัดเม็ดให้
เออ อันนี้นะครับ คือคือพูดง่ายๆว่าไม่เลอะเทอะเนาะ
ครับครับไม่เลอะเทอะ
สามารถใช้ไม้กวาดกวาดได้เลย
ก็พอพอถ่ายออกมาเราสามารถตักใส่กระสอบได้เลยไม่เหมือนวัววัวเราต้องตากให้แห้งก่อนถึงจะตักใส่กระสอบได้นั่นตักใส่กระสอบถึงเวลาก็จะ
อ๋อ
มีคนมาซื้อ
อืม เดี๋ยวดูนะครับอันนี้ถ้าถ้าขายขายยังไงเนี่ยบาง
ขายก็กระสอบหนึ่งยี่ห้าสามสิบฮะ
อ๋อดีไหม
เวลาไปใส่ต้นไม้เนี่ยมันก็จะไม่มีผลเสียแต่ถ้าเกิดขี้วัวนมเนี่ย
อืม
เวลาไปใส่ต้นกล้วยเนี่ยมันจะพอพออยู่อยู่ไปแล้วกล้วยพอออกเครือมาจะตายพรายเพราะว่า มูลของวัวนมเนี่ย
อืม
มันจะมีเชื้อหนอนกอผสมมา
อ๋อ
ผสมมากับอาหารนั่นแหละ
แล้วแล้วของบางนี่รีดนมไหม
ไม่ได้รีดครับมันจะมีบางตัวที่เป็นแค่นมรีด รีดรีดมาเพื่อให้ตัวที่ มีมีนมไม่พอเลี้ยงลูก
ไอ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 นี่เพิ่งคลอดใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
ถ้าถ้าตัวเล็กนี่ขายเนี่ยมันไอนี่มันยังไม่หย่านมใช่ไหม
ยังไม่อยากครับ
เออถ้าขายตัวเล็กเป็นตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวเล็กนี่ ตัวเล็กนี่ ตัวเล็กนี่ประมาณหมื่นสองครับเพราะว่า เพราะว่ามันเลือดสูงเพราะพ่อมันพ่อน้ำเชื้อนอก
อุ้ย หมื่นสองเลยเหรอ
ครับ
ไอตัวแม่ตัวแม่อุ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อย
ตัวแม่ตัวแม่ก็เจ็ดแปดพันครับเอ้ยไม่ใช่ตัวตัวแม่ก็หมื่นกว่าบาทถ้าถ้าเจ็ดแปดพันมันจะอีกเกรดหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าสูงสูงขายาวคอยาวน่ะจะแค่สี่ห้าพัน
อ๋อ ไปเดี๋ยวบังพาเข้าไปดูในฟาร์มหน่อยดิ
ครับผม ครับผม
นะครับโอ้โหน่ารัก ฟึบฟึบ เออเออเอาเดินลุกลุกเดินขึ้น <laughs> อ่าเดี๋ยวก่อนจะไป นะครับมาเยี่ยมชมฟาร์ม ของบังเขานิดนึงนะฮะ อ่า ต้องต้องปิดประตูไหมบัง นะฮะโอ้โห
อันนี้จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าโดนโกงโดนหลอกไปมันเลยคล่องเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
เออ ไอ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าพันธุ์ดีๆเนี่ยเนี่ย พันธุ์ใหญ่ๆตัวชกตัวแพงก็อย่างนี้ฮะเนี่ย
ครับ
สังเกตว่ามันจะเตี้ยล่ำ
อ๋อถ้าเตี้ยล่ำ
อ่าเตี้ยล่ำ
โอเคอันนี้เขาเขาเรียกพันธุ์อะไรบัง
พันบอครับ
ฮะ
พันบอบอ B O R บอ
อ๋อ
ถ้าถ้าซาแนนถ้าซาแนนมันก็จะเป็นสีขาวๆนี่แล้วก็มีติ่งถ้าแค่นม
อ่าก็คือ อันนี้ซาแนนเหรอ
ครับถ้าขาวหัวแดงมันจะเป็นบอแต่แพะนี่จะเป็น ซาแนนแพะนม
อ๋อ
เวลาเขาออกลูกมาแล้วก็จะมีนมเยอะ เกินแล้วก็รีดขายได้
ถ้าถ้าตัวประมาณนี้อ่าบางขายราคาเท่าไหร่
ตัวอย่างนี้ประมาณอันนี้ท้องอยู่นะครับ
อ๋อถ้าคนซื้อตัวนี้ไปก็คือ
ก็อีก
อีกไม่นานก็คลอด
หนึ่งเมษาคลอดเพราะว่าที่เรารู้กำหนดเพราะว่าเราผสมเทียมเรารู้ว่าวันผสม
อ๋อก็
ร้อยห้าสิบวันมันจะคลอด
อ๋อ
ห้าเดือนจะคลอดก็นี่ก็น่าจะประมาณสักหมื่นสองหมื่นห้า
อืม
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ซาแนนครับถ้าขาวๆเนี่ย
อืมแล้วแล้วแล้วไอ้นั่นอ่ะ
อันนี้จะเป็นพันบอครับ
อ๋อเหรอ
อ่า คอขาวคอแดงจะเป็นพันบอ อันนี้ครับ
อืม แล้วเข้าเยี่ยมชมฟาร์มของบังกันนิดนึง อย่าลืมนะครับใครต้องการเลี้ยงแพะให้ติดต่อบังได้ตามเบอร์โทรที่บังบอก
แพะ แพะปลอดโรคครับแพะปลอดโรคของเราเป็นฟาร์มปลอดโรคระดับ
อ่า
เอ มาห้าปีติดต่อแล้ว
อ๋อเหรอ
เจาะเจาะเลือดส่งตรวจตลอดแล้วมีเบอร์หู มีเบอร์หูของกรมปศุสัตว์
อ๋อโอเค
แพะนี่ถ้าเกิด โรคที่ต่อติดต่อถึงคนได้และโรคติดต่อที่มันจะพังทั้งฟาร์มได้ก็คือโรคแท้งติดต่อ
แล้วโรคอะไรนะ
โรคแท้งติดต่อหรือว่าโรคบรูเซลโลซิสเนี่ยมันจะติดต่อกับทางสารคัดหลั่ง
อ่า
เหมือนเอดส์อะถ้าเหมือนคนเป็นเอดส์อะถ้าไปผสมต่อที่ไหนมันก็จะไปติดเรื่อยเปื่อยของแพะนี่ก็เหมือนกันถ้า ติดบูมาตัวหนึ่งถ้ามาอยู่ในคอกเรามันก็จะทำให้พังทั้งคอก
อ่า
จะค่อยๆทยอยตาย
อ๋ออันนั้นกำลังกินนมหมดนะ
อ่าอันนั้นอันนั้นแพะ เลือดร้อยครับ
อันนี้พันพันอะไร
บอครับ
อันนี้อันนี้ตัวตัวให้ตัวขนาดนี้เออบางขายขายตัวอะไร
อันนี้อันนี้น้ำน้ำเชื้อนอกถ้าหย่านมก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
บางที่ก็เอกำลังกินนมอ่ะ
ครับ
โอ้ไม่ถูกเลยนี่
แต่ถ้าเกิดไอตัวเนี้ยไอตัวตัวตัวเนี้ย ตัวนั้นถ้าหย่านมมันสองสองพันห้าอันนั้นมันสองหมื่นห้า
ไอไอตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันลูกผสม
อ๋อ
ใช่ไหมรูปร่างมันจะต่างกันเลยขาแข้งมันจะต่างกัน
อ๋อ เหมือนเหมือนหมาพุดเดิ้ลเลย ใช่ไหม อันนี้ประมาณกี่โลครับบังเนี่ย
อันนี้น่าจะเกือบสิบแล้วมั้งครับ
เหรอ โอ้โห จับง่ายจัง อ๋ออันนี้เกือบสิบโลแล้ว
ครับเพิ่งจะได้ยังไม่ถึงเดือน
อ่า เฮ้ยมันเลี้ยงเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกับเลี้ยงในห้องนอนก็ได้นะเนี่ยมันมัน
ก็ ต้องถ้าใจให้ดีก็ฝึกระบบขับถ่ายก็หน่อยให้เขาถ่ายข้างนอกเหมือนหมาฝึกได้ฝึกได้ถ้าเลี้ยงน้อยๆฝึกได้
ใช่ไหม เออ เออ นี่เหมือนคนเลยวะเฮ้ย อันนี้ตัวผู้ตัวเมียบัง
อันนี้ตัวเมียครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อน่า อันนี้เสียงร้อง
หอมหน่อยหอมแก้มหน่อยดูหอมแก้ม
เออของแก้วเนี้ย
หอมแก้มหน่อยเร็ว
โอเคบังอ๋อ
เขาก็จะนอนนอนตากแดดกันนะถ้าหนาวหนาวนะ
เนี่ย อ๋อเหรอ
นี่นะ
อันนี้ไอ้ท่อนี้เอาไว้เขาปีนใช่ไหมบัง
ครับให้เขาเล่นเหมือนสนามเด็กเล่นนั่นแหละ
อืมเอาตัวนี้ทำไมมีแผลบัง
อ๋อเขาเป็นฝีครับ
อืม
เหมือนคนเป็นสิวมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เอ๊ะแถวนี้มันมีขโมยแพะกันไหมบัง
ถ้าอยู่ริมถนนน่ะเสี่ยงแต่ถ้าอยู่ในซอยมันก็จะเข้าลำบากหน่อย
อืม
ส่วนมากที่ขโมยก็ถ้าใครไปประกวดแล้วได้ได้รางวัลได้ถ้วยแพะดังๆราคาแพงๆอาจจะหาย
เออ
ถ้าทั่วไปจะไม่หายเท่าไหร่
เพราะว่ามันน้ำหนักแค่นี้มันคนมันอุ้มได้นะบังนะ
ครับ
โอ้ นี่คนเรา คนตั้งใจเฮ้ยเสียงมันเหมือนคนเลยว่ะบัง
แพะมันจะเขาบอกว่าแพะมันจะเป็น สัตว์กำพร้าแม่
เออ
ถ้าวัวกำพร้าพ่อวัวมันจะร้องเรียกพ่อพ่อ แล้วแพะมันจะร้องเรียกแม่แม่ถ้าเอาวัวกับแพะมารวมกันมาเลี้ยงด้วยกันอีกคนก็อีกตัวนึงกับพ่ออีกตัวก็แม่พ่อแม่พ่อแม่
เออ เอาละ โอเค เข้าใจเปรียบเทียบ นะครับโอเคผมแล้วก็บังซีนนะครับก็เดี๋ยวจะไปตามคดี ให้บังเข้าที่สถานีตำรวจภูธรมวกเหล็กนะฮะ เอ่อผมแล้วก็บังซีนขอ ลาพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวมีงานอีกหลายเรื่องครับบัง
ครับผม
ลาพี่น้องก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ